FC ถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับ Revo Z Edition มีไหมมีไหมนะวันนี้มาแล้วนะครับ กับ Revo นะครับ Z Edition นะครับเป็น Cab 4นะครับ4ประตูหน้าหมูป่า นะครับต้องบอกว่ารถสวยๆเลยคันนี้เป็นปี 2020 นะครับ 4 ประตูจัดทรงล้อเวลไมล์20,000นะครับเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับนะอยู่กันที่เดิมบริษัทออโต้นั่นเองนะครับ วันนี้มีรถหนึ่งคันนะครับเข้ามาใหม่สำหรับใครที่เป็นสาวก TOYOTA REVO นะครับหน้าหมูป่า 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ น่าใช้งานมากๆนะครับเป็นรุ่น 2.4 Black เป็น 2.4 Z Edition นะไปติด Black Edition เฉยเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับตัวรถกระบะนะครับเป็น 4 ประตู standard ตัวเตี้ย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับพอดีเมื่อเช้ามีการถ่ายคลิปรีวิวบริษัทไปตัวแคมรี่นะครับก็จัดรถไว้นิดนึงนะครับอาจจะรกๆนะครับก็ยังไงฝากคันนี้ด้วยนะครับ Revo 2.4 นะครับเป็น 2.4 ตัว standard เลยนะครับปี 2020 นะครับราคาไม่ข้าม 600,000 นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ราคาไม่ข้าม 600,000 นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียดราคาไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะ นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็น 4 ประตูน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่น นะครับ เป็นรถแบบ standard ใช้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับอย่างเช่นเนี่ยแต่ไฟหน้าก็ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานที่เป็นโคม เป็นสีดำนะข้างในเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็หลอดก็เป็นไฮโดรเจนเป็นหลอดไส้ปกตินะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟหน้า นะครับด้านในเนี่ยก็ตัดเป็นเส้นสีดำมานะครับคือจริงๆรีโวหน้านี้หล่อมากเลยนะถ้าดูแบบ มันเป็นหน้าที่แบบดูมีเสน่ห์นะครับมันจะไม่แบบสูงหรืออะไรเกินไปนะครับรถคันนี้ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับเพราะว่ารถอ่ะ ไม่ได้แบบซิ่งอะไรขนาดนั้นคือเขาทำแบบให้มันแบบดูแบบน่าใช้งานมีทรงเรียบร้อยเฉยๆแบบนี้นะครับ นะคันนี้ก็ชุดกันชนด้านหน้าก็จะเป็นเดิมๆสนิทสนิทแบบนี้เลยนะครับไม่มีบุบไม่มีแตกหัก นะครับตัวรถเป็นสีขาวนะเป็นสีขาว super white ธรรมดานะครับไม่ใช่ขาวมุก นะครับแต่ต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยมากเลยนะครับคันนี้ นะปี 2020 เลขไมล์ 20,000 นะเลขไมล์ 22,000 นะครับกระจกเดิมทุกบาน นะครับคือรถอ่ะ ดูมีเสน่ห์นะครับดูนะ Z Edition นะครับด้านหน้าเนี่ยคือมันไม่ได้เตี้ยจนเกินไปใช้งานไม่ได้ท่อไม่ดังนะอันนี้เขาทำแบบอาจจะเปลี่ยนล้อแม็กใส่กล่องโหลดมาเฉยๆนะครับถ้าใครอยากได้รถแบบมีทรงไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยก็ติดต่อเข้ามานะครับราคาไม่ข้าม 600,000 ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับนะล้อแม็กนะครับก็เป็น two-tone นะครับปัดหน้าเงานะดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็น drum นะครับชุดช่วงล่างคัสซีอะไรต่างๆก็เดิมแท้โรงงานนะครับ นะเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับ หัวน็อตหัวโช้คนะครับรอยต่อนะครับของตัวถังตัวรถนะครับเดิมหมดเลยคันนี้นะครับรถเลขไมล์เป็น 22,000 กิโลนะ22,200 กว่ากิโล นะครับกระจกนะพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะรุ่นนี้กระจกเป็นสีดำนะครับพร้อมโลโก้แล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงแก้มข้างนั่นเอง นะครับ กระจกบานหน้าโตโยต้าแท้นะครับเป็นแบบนี้เลยสวยๆ นะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะสำหรับ Revo คันนี้นะ Z Edition จริงๆมีคนถามเข้ามาเยอะ นะครับว่ามีไหมมีไหมนะวันนี้เข้ามาแล้วราคาไม่ข้าม600,000นะดูเต็มๆนะว่ารถแบบ ทรงมันดีมันน่าใช้งานนะและภายในก็เป็นสีดำด้วย นะครับ ดูเดี๋ยวผมให้ดูตัวโครงสร้างตัวรถหลักๆก่อนนะครับเดี๋ยวภายในไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับไม่มีแค่กันสาดนะฟิล์มเบอร์ 80นะครับกระจกโตโยต้าแท้นะครับสวยๆเนียนๆนะครับตัวรถเป็นสีขาว standard เลยนะครับเป็นสีขาว standard นะล้อแม็กนะครับเป็นนี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีลึกเข้าไปประมาณแบบ ครึ่งฝ่ามือได้นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำข้างใน นะครับนะล้อยางก็เป็นยาง soft ปกตินะครับเนี่ยรถสวยนะคือดูแล้วแบบเสน่ห์มากๆนะเนี่ยโลโก้ Z Edition อยู่ครบ นะครับคันนี้เราขายไม่ข้าม600,000นะดูนะดูเต็มๆนะครับว่าความสวยงามของตัวรถนะครับแล้วก็ทรงแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ คือต้องถือว่ารถสวยมากนะเครื่องยนต์เดิม นะครับไม่มีผ่าไม่มีวาล์วไม่มีตัดแต่งตัวถังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ นะ Toyota REVO 2.4 นะครับปี 2020 นะครับเลขไมล์ 22,200 นิดๆนะครับกันชนด้านหลังอันนี้ก็ถอดออกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่เป็นรถตัวเพียวๆเลยนะ clean ๆนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตัว Minor Change นะครับตัวของปี 2020 นะครับก็จะมีแบบว้าวๆนิดนึงช่วงนี้นะครับโลโก้ Toyota อยู่ครบ นะครับมือเปิดด้านหลังเป็นสีดำนะครับโลโก้ Hilux อยู่ครบโลโก้ Revo อยู่ครบ นะครับฝาท้ายไม่มี liner นะครับเป็นตัวเปล่าเลยนะครับให้ดูโครงสร้างตัวรถนี่เดิมๆนะครับสวยๆนะครับรถไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับการันตีโครงสร้างนะตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับต้องขออภัยจริงๆนะพวกเม็ดอาร์ครอยกระบะยังอยู่เลย นะครับในหัวน็อตนะขึ้นมาเม็ดอาร์คด้านบนตัวนี้รอยพับ นะครับรถสวยจริงๆ นะครับ 2.4 ปี 20 นะครับ Toyota REVO นะครับ 4 ประตู Z Edition นะครับเลขไมล์ 20,000 เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะทรงสวยๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่ติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับภายในเป็นสีดำหมดเลยนะครับตั้งแต่แผงประตูจนถึงเบาะ นะครับกระจกก็เป็นโตโยต้าแท้นะครับแผงประตูเป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำแบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็หุ้มด้วยผ้านะตรงนี้เป็นหนังเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูป นะครับตัวเบาะก็เป็น เบาะผ้าสีดำนะเหมือนเบาะรีโวทั่วไปนะ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับเป็นตัว cab four นะครับมีที่เท้าแขนมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังคาเป็นสีเบจ นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับตัวรถรับประกันโครงสร้าง body นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับที่ทอโต้เลยนี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์ค นะชัดเจนทุกจุด นะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตีลังกาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย1ปีนะครับนี่คือ Revo ตัวใหม่ นะหน้าหมูป่าหน้าสวยๆแบบนี้ นะครับภายในก็เป็นสีดำนะครับตัวเบาะนะ ที่บังแดดยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับไมล์ 20,000 ก็แจ้งกันเลยว่าเป็นรถเจ้าของเดิมน่าจะผ่อนไม่ไหวนะครับหน้าจอตรงกลางก็เป็นตัวใหม่ นะครับเป็นตัว Minor Change ที่อยู่ในตัว Revo ตัวสูงนั่นเอง นะครับจริงๆถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะราคาถูกด้วยนะครับได้4ประตูรถมีทรงมาแล้วนะครับกุญแจเป็นดอกพับ นะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ นะครับ นะเป็นตัว standard ที่น่าใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Revo เนี่ยหนึ่งเลยเครื่องยนต์ตัวนี้ดี นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะซอกแก้มเนี่ยไม่เคยแกะเห็นไหมครับ ซอกแก้มเดิมๆนะตัวรถเราการันตีอยู่แล้วนะครับไม่มีอุบัติเหตุ นะครับนี่เลขไมล์นะ22295นะพวงมาลัยไม่ใช่ multifunction นะเป็นพวงมาลัยปกติ นะครับแล้วก็ หน้าจอตรงนี้เป็น touch screen นะครับหรือว่าจะกดปุ่มก็ได้ touch screen ก็ได้ นะครับระบบแอร์เป็น manual นะครับเป็นแอร์ manual ก็คือใช้งานตามปกติคือเป็นรถกระบะ ตัว standard เลยนะตัวใช้งานทั่วไปนะเกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed เห็นไหมครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะเกียร์ arm อยู่ด้านบน นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่มีให้2โหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับจริงๆนะขับโหมดปกติก็ แรงเอาเรื่องแล้วสำหรับตัว Revo แทบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับโหมดการขับขี่หรือว่าใครอยากประหยัดน้ำมันก็ปรับเป็นประหยัดน้ำมันได้ นะครับคือรถคันนี้กระจกเดิมทุกบานนะครับ 2.4 Entry นะครับเป็นตัว Z Edition นะเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องนะครับว่าจะสวยจะเนียนขนาดไหนนะครับราคาไม่ข้าม 600,000 แน่นอนนะครับถ้าใครสนใจนะติดต่อผมเนทออโต้ได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับเดี๋ยวดูฝากระโปรงเดิมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ค้ำนะผมเอามือจับไว้แล้วกัน นะครับเพราะว่าถ้าค้ำ <laughs> เดี๋ยวต้องยกกล้องขึ้นอีกนะฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยแกะซ่อมไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับดูโครงสร้างด้านในปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับแห้งๆเดิมๆ นะครับคันนี้มีนี่นิดนึง นะเปลี่ยนท่อไปแล้วนะใส่ท่อแทนแคทลงไปเลย นะครับแต่เสียงไม่ออกเลยนะ น่าจะมีพักกลางอยู่นะแต่เสียงไม่ออกเลย นะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ Toyota Revo นะครับตัวเตี้ย standard 4 ประตูมีทรง นะครับติดต่อผมเนทอโต้ได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับนี่คานหน้าเดิม นะครับแบตเตอรี่เป็น FB นะแบตน้ำนะครับรถกระบะแนะนำไม่ใช้แบตน้ำนะครับ ไฟแรงนะชาร์จได้ใช้ทนแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับหัวน็อตฝั่งนู้นนะครับไม่มีขยับเช่นกัน นะครับยังไงนะผมฝากคันนี้ไว้ด้วย นะครับ กับเจ้าตัว Toyota REVO นะครับ 2.4 Entry นะครับ เป็นตัว Z Edition 4 ประตูและรถมีทรงมีล้อแม็กนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนราคาไม่ข้าม600,000นะ เดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียด ตัวราคานะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับพร้อมเบอร์โทรและลิงก์ติดตาม Facebook หรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ